สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องบ้านนะบอนสีสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 27 แล้วนะคะแม่ค้าจัดโปรเคลียร์ตู้ไม้ด่างและไม้ป้ายมาให้ลูกค้าได้เลือกชมหลายรายการกันเลยค่ะสำหรับการรับออเดอร์ของไม้ใน EP ที่ 27 นี้นะคะแม่ค้าขอรับออเดอร์ 2 วันนะคะซึ่งแม่ค้านะคะถ่ายทำคลิปไว้วันอังคารที่ 20 ธันวาคมเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพฤหัสที่ 22 ธันวาคมค่ะ สำหรับการจัดส่งของเรานะคะจะแพ็คส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ สำหรับอัตราค่าบริการการจัดส่งนะคะสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอนค่าจัดส่งเหมา 50 บาททุกบ้านค่ะและสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะเรามีค่าบริการจัดส่งเหมาอยู่ที่ 70 บาททุกบ้านค่ะไม่ว่าลูกค้าจะสั่ง 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้นหรือ 10 ต้นนะคะแม่ค้าก็คิดค่าจัดส่งเหมาตามที่แจ้งนะคะไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะลูกค้านะ และสำหรับช่องทางการสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะ ขอแนะนำลูกค้านิดนึงนะคะช่วงนี้ เป็นสภาพอากาศฤดูหนาวเนาะก็อากาศจะแห้งนิดนึงนะคะถ้าในการปรับสภาพไม้ด่างไม้ป้ายนะคะถ้าอยากจะให้น้องเขาฟื้นตัวเร็วนะคะยังทรงใบที่งดงามนะคะอยากจะให้ลูกค้าที่รับไปนะคะทำตะกร้าหรือถุงอบก็ได้นะคะเพื่อปรับสภาพเขาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสภาพอากาศด้านนอกนะคะก็จะมีแปรปรวนมีทั้งร้อนนะคะมีทั้งหนาวแล้วก็เจอลมด้วยนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบให้บอนสีทิ้งใบนั่นเองค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปรับสภาพต้นไม้ในฤดูหนาวนะคะสามารถสอบถามมาได้ที่แอดไลน์นะคะหรือจะโทรตรงมาที่ 0830541875 ก็ได้นะคะ ปัญหาตรงไหนนะคะที่แม่ค้าสามารถแนะนำได้แม่ค้าก็จะแนะนำนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสั่งซื้อไม้กับทางเรานะคะสามารถเช็คเครดิตแม่ค้าได้ที่หน้า Facebook นะคะบ้านนะบอนสีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่เสียเวลาดีกว่านะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมรายการขายกันเลยจ้า ค่ะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันก่อนนะคะสำหรับต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ค่ะ แม่ค้านำมาแบ่งในราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับ EP ที่ 27 นี้นะคะจะยกฟอร์มให้ลูกค้าชมนะคะสำหรับหลวงปู่สิทธิ์นะคะจะมีความด่างตรงกาบเขานะคะแม่ค้านำมาแบ่งให้ที่ราคากระถางละ150 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่สิทธิ์นะคะแม่ค้าจะเลือกโทน แข้งด่างแบบนี้มาให้นะคะลูกค้านะเรามีมาแบ่งทั้งหมด9กระถางด้วยกันนะคะอย่าลืมนะคะใครที่ชอบจดชื่อพร้อมราคาแล้วก็แอดไลน์หรือทักแชท หรือเบอร์โทรมาก็ได้นะคะ มาต่อที่ต้นนี้นะคะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะบอกเลยว่าแม่ค้าจัดแบบลุ้นด่างมาให้นะคะแต่ลุ้นด่างก็คือว่าช่วงปลายใบนะคะจะมีเชื้อด่างนะคะลูกค้านะทุกต้นเลยค่ะเรามาแบ่งปันให้ที่ราคากระถางละ250 บาทนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรโทนแบบนี้นะคะด่างปลายใบนะคะลูกค้านะ มีทั้งหมด3กระถางด้วยกันค่ะ ค่ะและรายการต่อมานะคะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดนพเก้านะคะมาให้ลูกค้าถึง12กระถางด้วยกันนะคะเรามาแบ่งปันที่กระถางละ140 บาทนะคะโทนแบบนี้นะคะด่างป้ายทุกใบนะคะลูกค้านะ จะให้ดูนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะนพเก้ารีบทักนะคะราคาโดนใจมากเลยน่าเก็บมากๆเลยนะคะนพเก้า140 บาทค่ะ และต้นถัดมานะคะต้นนี้นะแม่ค้าเหลือแค่กระถางเดียวนะคะสำหรับยอดมงกุฎนะคะกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ไป190 บาทค่ะ มาต่อที่องค์หญิงทอฝันนะคะต้นนี้นะแม่ค้าเหลือแค่กระถางเดียวนะคะแบ่งให้ที่กระถางละ200 บาทนะคะ ไปรายการ ด้านหน้ากันบ้างนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสุดรักค่ะสุดรักนะคะแม่ค้านำมาแบ่งถึง9กระถางด้วยกันนะคะมากันที่ราคาพร้อมกับชมฟอร์มกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะด่างแล้วทุกต้นนะคะลูกค้านะเรามาแบ่งปันกันที่กระถางละ290 บาทนะคะสำหรับสุดรักด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีมาแบ่งทั้งหมด9กระถางนะคะ แม่ค้าขออนุญาตเลือกฟอร์มให้นะคะลูกค้านะ มากันที่ชุดนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองเกราะเกร็ดค่ะแม่ค้านำมาแบ่งทั้งหมด5กระถางนะคะด่างลายใบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรามากันที่ราคากันบ้างนะคะแม่ค้าให้ที่กระถางละ300 บาทนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดลายสวยๆเทพๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะอย่าลืมนะคะจดชื่อพร้อมราคาแล้วก็โทรหรือทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะมากันต่อที่4ต้นนี้บ้างนะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะลายด่างเทพเลยค่ะแม่ค้านำมาแบ่ง4กระถางนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูพร้อมกับแจ้งราคานะคะเรามาแบ่งกันในราคากระถางละ300 บาทนะคะลายด่างลายหินอ่อนสวยๆเทพๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเศรษฐีพันล้านนะคะบอกเลยนะคะเศรษฐีพันล้านจ่ายลูกดีมากๆนะคะให้ลูกดกจริงๆค่ะสำหรับไม้ต้นนี้นะคะ มาที่บอนกาบต้นนี้นะคะ เมื่อกี้ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ150 บาทมี9กระถางนะคะส่วนหลวงปู่สิทธิ์ลายใบแบบนี้นะคะมีให้แค่กระถางเดียวนะคะแม่ค้าขอ200 บาทนะคะ มาต้นด้านข้างกันบ้างเนาะต้นนี้นะคะใครยังไม่ได้เก็บบ้างคะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญค่ะวันนี้แม่ค้านำมาแบ่ง6กระถางนะคะป้ายสวยๆเลยทุกกระถางเลยนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับทรัพย์เจริญนะคะในกระถาง4นิ้วนี้นะคะแม่ค้านำมาแบ่งที่ราคากระถางละ300 บาทนะคะลูกค้ารับไปนะคะสามารถขยับไซส์เป็น5นิ้ว6นิ้วได้เลยนะคะระหว่างการเปลี่ยนกระถางนะคะถ้าลูกค้าท่านใดเปลี่ยนแล้วนะคะให้แช่น้ำนะคะให้ดินกินน้ำให้อิ่มตัวนะคะแล้วก็เข้าถุงอบเพื่อปรับสภาพเขานะคะให้รากเดินทั่วกระถางก่อนนะคะแล้วค่อย นำออกจากถุงอบนะคะการสังเกตนะคะนั่นคือรากเดินถึงก้นกระถางแบบนี้นั่นนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แบบสบายๆเลยค่ะ มากันที่ต้นด้านข้างนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารัตนสินค่ะแม่ค้านำมาแบ่งทั้งหมด3กระถางนะคะเรามาแบ่งปันกันให้ที่ราคากระถางละ140 บาทนะคะมี3กระถางนะคะสำหรับรัตนสินนะ มากันที่เก้าทัพนะคะเก้าทัพแม่ค้ามีมาแบ่งทั้งหมด3กระถางนะคะเรามาแบ่งปันราคาเบาๆเช่นเดิมค่ะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูนะคะแม่ค้าจะเลือกลายใบมาประมาณแบบนี้นะคะทุกกระถางเลยนะคะเรามาแบ่งปันให้ที่กระถางละ 300 บาทนะคะสำหรับเก้าทับนะคะใครที่ชอบโทนสีเข้มๆนะจ๊ะเก้าทับเรามีแบ่ง3ขอโทษค่ะเก้าทับนะคะแม่ค้ามีมาแบ่ง5กระถางค่ะลายใบแบบนี้เลยนะคะ300 บาทจ้า กันที่4ต้นด้านหน้านี้นะคะมีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะเป็นลายใบที่สวยมากเลยนะต้นนี้นะคะเรามาแบ่ง4กระถางนะคะจะยกฟอร์มพร้อมกับแจ้งราคาให้ดูนะคะ สำหรับมณีเมืองนนท์นะคะแม่ค้านำมาแบ่งให้ในราคากระถางละ250 บาทนะคะต้นนี้บอกเลยว่าลายใบเขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะใครที่สะสมไม้ด่างนะคะยังไม่มีต้นนี้นะคะไม่ควรพลาดจ้า มากันที่ต้นนี้นะคะชื่อว่าเทพสายรุ้งค่ะเรามีมาแบ่งทั้งหมด7กระถางด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ก่อนเนาะสำหรับนะคะเทพสายรุ้งนะคะลายใบแบบนี้นะคะลูกค้านะแม่ค้ามีมาแบ่ง5กระถางนะคะแม่ค้าให้ราคากระถางละ250 บาทนะคะสำหรับเทพสายรุ้งนะส่วนลายใบแบบนี้นะคะลายใบต้นนี้นะคะแม่ค้าคิดที่350 บาทค่ะส่วนต้นนี้นะคะแม่ค้าก็คิดที่350 บาทนะคะ จ่ายลูกได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับสองต้นนี้นะคะอาจแคปหรือใคร แคปรูปเป็นนะคะก็สามารถแคปรูปพร้อมกับแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะว่าลูกค้ารับต้นไหนนะคะ เอามากันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรนะคะเป็นไม้ลักษณะด่างเปรอะนะคะเป็นไม้ทรงใบกลมนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยมากๆนะคะลูกค้านะและอีกอย่างหนึ่งนะคะต้นนี้เป็นไม้ที่ทิ้งใบยากมากๆเลยนะคะฟอร์มใบดกจริงๆค่ะสำหรับฉัตรธินกรนะคะลักษณะตอนเล็กนะคะเขาจะด่างปลายใบเล็กน้อยแบบนี้นะคะเมื่อไม้อายุประมาณ2เดือนหรือ3เดือนนะคะความด่างนะคะเขาก็จะค่อยๆกระจายสีเต็มใบนะคะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งต้นเลยนะคะสำหรับฉัตรธินกรเนาะมากันที่ราคากันบ้างนะคะแม่ค้ามีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะเรามาแบ่งกันให้ราคากระถางละ350 บาทจ้ามีแค่2กระถางนะคะลูกค้านะ อ้าวมากันที่2ต้นนี้บ้างนะคะ มีชื่อว่าหนุมานประสานกายค่ะเรามีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะจัดไปในราคาเบาๆเลยนะคะเราแบ่งปันกันที่กระถางละ800 บาทนะคะราคาเท่ากันทั้ง2กระถางเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่2ต้นด้านหน้านี้นะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมค่ะเป็นไม้นะคะที่สวยอีกหนึ่งต้นนะคะเรามีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะจัดไปเลยจ้าในราคาเบาๆนะคะเรามาแบ่งปันกันที่ราคากระถางละ 390 บาทนะคะสำหรับมงคลปฐมนะคะจะไซส์นี้ก็390จะต้นนี้ก็390 บาทนะคะลูกค้านะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ มงคลปฐม390 บาทแม่ค้ามีมาแค่2กระถางไม่มีสำรองนะคะ ค่ะมากันที่ต้นนี้บ้างนะคะมีชื่อว่า เทพอักษราค่ะเรามีมาแบ่งกันทั้งหมด5กระถางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะคะแม่ค้าให้ราคาเท่ากันเลยนะสำหรับ EP ที่27 นี้นะคะ ถ้ารับชมจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะรีบโทรหรือแอดไลน์มานะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ชมพร้อมกับแจ้งราคานะคะสำหรับ เทพอักษรานะคะแม่ค้ามีมาแบ่ง5กระถางค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไหนนะคะแม่ค้าให้ราคาเท่ากันที่ ต้นละ500 บาทนะคะอ่ะใครที่ฟังราคานะคะราคาโดนใจรีบทักเลยจ้า มากันที่ต้นนี้บ้างนะคะมีชื่อว่า มุกดาหารนะคะสำหรับมุกดาหารนะคะแม่ค้ามีมาแค่3กระถางนะคะเป็นไม้เก่าที่ทำยากแล้วป้ายยากมากๆเลยนะสำหรับไม้ที่ชื่อมุกดาหารนะคะอ้าวมากันที่ราคากันบ้างนะคะแม่ค้ามาแบ่งให้ที่กระถางละ490 บาทนะคะสำหรับมุกดาหารนะคะฟอร์มใบก็ประมาณนี้นะคะบางกระถางก็3ใบนะคะบางกระถางก็4ใบนะคะ เป็นไม้ที่ทำยากนะคะสายคอบอนเก่าไม่ควรพลาดจ้า อ้าวมากันที่ต้นนี้กันบ้างนะคะมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีค่ะสำหรับสาวนครชัยศรีนะคะแม่ค้ามีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะจะแจ้งราคานะคะพร้อมกับยกฟอร์มให้ชมนะคะว่าเพราะว่ารายใบเขาไม่เหมือนกันนะคะอ่ะมากันที่ต้นแรกนะคะสำหรับสาวนครชัยศรีรายใบประมาณนี้นะคะเราแบ่งให้ที่390 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะด่างแล้วนะโตไปนะคะลูกค้าสวยแน่นอนค่ะสำหรับอีกหนึ่งต้นนะคะรายใบจะสวยนะคะทุกใบเลยนะสำหรับสาวนครชัยศรีต้นนี้นะคะแม่ค้าขอที่600 บาทนะคะราคาโดนใจ ถูกใจรีบทักนะจ๊ะ มาต่อกันที่4ต้นนี้นะคะอสงไขยป้ายสวยๆเลยค่ะลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เก็บบ้างคะมาจัดเลยจ้าเรามาแบ่งกันให้ที่ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะอ้าวมาชมฟอร์มกันนะคะสำหรับอสงไขยนะคะลายใบสวยๆด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ 350 บาทค่ะลูกค้ารับไปนะคะให้สังเกตนะคะถ้ารากเดินถึงก้นกระถางแบบนี้นะคะพักฟื้นเขาสัก2หรือ3วันนะคะก็สามารถขยับไซส์เปลี่ยนไซส์เป็น5นิ้ว6นิ้วได้เลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะสามารถสอบถามแม่ค้าได้ทางแอดไลน์นะคะยินดีตอบลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอสงไขย4กระถางนี้นะคะ แม่ค้านำมาแบ่งให้ที่กระถางละ350 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการสุดท้ายของ EP ที่27 นี้นะคะอ้าวต้นนี้คือไม้แรในตำนานเลยนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติจ้าสำหรับเพชรสุวรรณโชตินะคะแม่ค้ามีมาแบ่ง6กระถางค่ะเราจัดให้ในราคาเบาๆนะคะจะได้แบ่งปันกันไปเลี้ยงไปชื่นชมกันบ้างนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับเพชรสุวรรณโชติลายใบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเรามีมาแบ่ง6กระถางเราจัดให้ที่กระถางละ450 บาทนะคะฟังราคาแล้วโดนใจใครบ้างไหมคะถ้าโดนใจรีบทักหรือแอดไลน์มาเลยนะคะที่เบอร์ 0830541875 ค่ะมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับไม้ด่างนะเพราะว่าส่วนมากเขาจะทำออกมาแล้วไม่ด่างไม่ป้ายทุกต้นนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะก็มีประมาณเท่านี้นะคะถ้าถูกใจนะคะก็สามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะขออนุญาตนะคะเรื่องการแจ้งราคานะคะอาจจะมีกระโดดไปราคาจาก150 ขึ้นมา350 บาทต้องขออภัยนะคะเพราะว่าแม่ค้าจัดมาอยู่คนเดียวนะคะก็อาจจะวันนี้จะไม่ได้เป็นระเบียบนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าก็ขอลาไปก่อนนะคะก็จะตัดภาพไปเลยนะคะเพราะว่าแม่ค้ามีงานสวนค้างอยู่นะคะจะรีบไปตัดต่อคลิปเพื่อลูกค้าจะได้รับชมเร็วๆนะคะ ค่ะก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับการลงขาย บอนสีทางช่อง YouTube บ้านนะบอนสีถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ้านนะบอนสีไว้ด้วยนะคะ ขอรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ